เห็นบ่บัด 3ขยับไม่ออกก็ได้ต้น
ทำยังไง
ที่แน่ๆก็มี3แล้วนี่ 37 32
สี่
ฟังผู้เห็นเก้าบัดนี้
เก้ากับเก้าเซ็ตตัว
เก้ากับเก้า ดวงไฟดวงมัน สิ้นไฟสิ้นมัน มาเอาเรือพยาบาล อยากจับหมุนอยู่เดี๋ยวนี้
จับ
หมุนมาสิไหม เนี่ยมันหมุนมาก็อยู่คือเก่าด้วยน่ะ
เห็น มันเอา ไอ้
คือเก่านี่แม่นเป๊ะเลยดินี่ ตัวใดครับเนี่ย
ผมว่า ไปที่ไหน เนี่ย ผมว่ามันผิดเต็มฮะมึงไปมันก่อน ผมว่ามัน3แล้ว
เนาะผมว่า3เนี่ย3กับ2 3 2 7ฟันธง งามครับ
งามคัก
3 2 7
เอาเบิ่งได้ดิเออสัก สักไปเห็นบ่เห็นบ่น่ะ คือบ่เห็นหยังหน้าคือบ่มี
ของปลอมตอนโทรศัพท์ปลอมตอนนั้น
เฮ้ย37น่ะเห็นอยู่นั่น
ของข่อยก็สิบ่ปลอมเหมือนกัน
ใช้โทรศัพท์ปลอม
เห็นได้ล่ะ
ที่โทรศัพท์แท้เห็นว่า
ตัวเดียวกันอยู่ได้ล่ะ65ตัวบ่เห็นบ่37เห็นตัวใหญ่นี่
ได้แล้วบ่
น้องวีเบิ่ง น้องวีนคือเบิ่งแม่นแท้นี่ มื้อนั้นเบิ่งเลขอยู่ในอันนั้นไหมอีแม่อีแม่นี่เลข3เลข8มันว่า
เห็นตัวใดไหมเนี่ย
จักข่อยบ่เห็นบักน้องวีมื้อนั้นมันเบิ่งในต้นตะเคียนมันเขาลงเฟซมา
อ๋อ
เขาเอาแป้งลูบๆไว้ไหม
ก็เลยเห็นเลยบอกบอก
อีแม่นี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 ่ซั่น
เอาดวงไปดวงมันก็แล้วกันเด้อเบิ่งเอาเด้อผู้ใดท่านได้เห็นมาเบิ่งเด้อผู้ชาย อะไร ตาดีก็เสียตาไล่ก็เสีย ปิดไฟพอไงกันนะ ปิดไฟนั่นพอไงกัน
ไปเบิ่งนำแหน่ให้ได้นำแหน่ บอกนำแหน่
เห็นบ่เป็นไง
หึ
เห็นบ่ตัวนี้
บอกคนเดียวเบิ่งบ่เห็นแล้ว ตัวใด
หลานว่าเห็นสามตัวนี้
เอ๊ะ
นี่สาม
ตัวใดตัวใด
นี่สาม ปื๊ดปื๊ด
อืม
ตัวนี้เป็นสอง ตัวหลังนี่เป็นเจ็ด
หึ
หลานเห็นนี่เนี่ย
อันตัวสามนี่มันคักแล้วมันชัดแล้วตัวนี้
ตัวที่แรกนี่สามนี่
นี่ละมันเป็นจังซี่ละอันวางบักอันนั้นตาย
ผู้ใด
ไปเรียกว่าอยู่ว่านี่ห้วยฉันมันสิได้เรียกอีหลีก็ใบไม้มันออก
ใช้เจ็ดเอิ้นใช้เลยข้างหลัง ใช้เอิ้นทางไหนเป็นเจ็ดทางไหนเป็นเจ็ดใช้หัวใช้หางมันเลย
มันเป็นอยู่จังซี่แต่ว่ามันเป็นมุนๆคือกัน หันทางนี้มาเป็นสองบัดที่นี่เอา
หึ
ไหนก็เนี่ยเถอะ
ไอ้ตัวเจ็ดมันเอิ้นทางไหนเป็นหัวเป็นหาง
นี่เจ็ดเลขเจ็ด ปื๊ดมานี่กับปื๊ดลงล่าง
โอ้ไปทางคุณ
แม่นครับแม่น
เห็นแต่ตัวสามตัวนี้ตัวนี้ชัดเจนกันอยู่ทางไหนแฮงว่าสิคัก
หรือสิเบิ่งเป็นเก้าก็ได้นี่ นี่หัวมันบ่
อืม
นี่หัวนี่มันนี่เก้าก็ได้นะ นี่เป็นเก้าก็ได้นี่ ปื๊ดมานี่ก็ได้
เก้ามันคือ
นี่เป็นสามแน่นอน
อันตัวนี้มันชัดเจนนั่นแหละ
39 32 37เอาละอยู่แล้วนี่ล่ะ
ใช่ไว้เลย
ลืมทายเอาตอนเพิ่นสวดไหม หลานลืมทายเอาตอนเพิ่นสวดนั่นไง ได้การอยู่ดีแม่นอยู่ที่ผู้เที่ยวก็ได้เนาะ
มันบ่จอด
ออกมาเป๊ะอยู่ดี
มันบ่จอดนี่เด้เพิ่นว่าแปดก็ได้
อันนี้ไป
มันก็เว้ามันกว้างมันก็กว้างแล้ววะ
บ่ขัง โอ้
เนาะ
โหเพื่อน
ไปทัดกระทันหันไหม เพิ่นผู้นั้นว่าเบียบว่าไปกระทันหัน สิบ่แม่นอยู่ว่าซั่นเนาะ ให้โชคลาภเด้อหลาย คันบ่ซั่นบ่มีเงินเฮ็ดบุญหาเด้อ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนได้มั่ง สำหรับเลขขันน้ำมนต์นะครับเป็นงานสวดเจริญพระพุทธมนต์ นะครับ หลายครั้งหลายคราว ถ้ามีงานแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขที่แม่นยำมากนะครับก็อยากให้พี่น้องได้ดูได้ชมแล้วก็เก็บไปพิจารณานะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยเป็นเรื่องของโชคลาภเรื่องของดวงด้วยนะครับสำหรับตัวแรกนะครับตัวนี้น่าจะเป็น3นะครับตามที่ผมได้ ดูแล้วนะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวไหน ไม่รู้ด้วยนะครับว่าดวงคนเรามันจะเหมือนกันไหม เราจะมองเห็นเหมือนกันไหมนะครับตัวนี้น่าจะเป็น3อย่างแน่นอน ตามความรู้สึกของผมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะเป็น7ได้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น7ได้นะครับ แอดว่าเป็นไปได้ว่าจะเป็น37หรือจะเป็น1ก็ได้นะครับเพราะว่า7กับ1เป็นตัวเดียวกัน นะครับ แต่ที่แน่ๆ3นี่ชัดเจนมากเลยนะครับ เราก็ลองพิจารณาดู นะครับดูจุดอื่นด้วยนะครับแต่ที่ แอด ส่องอยู่นี้แอดก็ส่องเฉพาะตัวที่ทึบ ที่มองชัดเจนนะครับ แอดก็มองเป็น37นะครับ37ถ้าท่านผู้ชมมองเป็นอย่างอื่นก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าเห็นเป็นตัวไหน นะครับเลขขันน้ำมนต์ถ้าเรามองเป็นดูเป็น ก็จะชัดเจนมากและก็จะตรงเป๊ะเลยนะครับ คล้ายๆกับเส้นผมบางภูเขาอย่างนี้นะครับถ้าเราดูแบบนี้ ก็พอจะดูออกนะครับถ้าเรามาขีดเส้นทับไปอย่างนี้ ท่านอาจจะมองเห็นมุมอื่นหรือจุดอื่น มั่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ท่านลองใช้วิจารณญาณของท่านดูนะครับว่าท่านจะเห็นเหมือนแอดไหม แต่ที่แน่ๆแอดเห็นเป็นแบบนี้นะครับ31หรือ37นะครับ เป็น37ก็ได้เป็น31ก็ได้นะครับ นี่ครับ เลข3ชัดมากนะครับเลข3ชัดมาก ส่วนเลข7เป็น1ก็ได้เป็น7ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราจะมองไปอีก นะครับมองไปอีกมุมหนึ่ง ก็เป็น39ก็ได้นะครับ เป็น39ก็ได้ มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับของแต่ละคนนะครับ แต่ตามที่แอดมองแอดจะมองแบบนั้นนะครับคือ37 31ถ้ามามองมุมนี้ก็จะเป็น39ด้วยก็ได้ นะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องดวงเรื่องโชคลาภ มันก็อยู่ที่ตัวบุคคลด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนเด้อ พี่น้องครับ ก็อยากให้ท่านมีโชคนะครับแอดก็เลยได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้วิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า เผื่อจะเป็นโชคลาภของท่านผู้ชม บางครั้งบางคราวแอดอาจจะมองไม่เห็นท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นเป็นตัวอื่นเห็นเป็นอย่างอื่นก็ได้ นะครับใครจะไปรู้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ลองใช้วิจารณญาณดูด้วยครับเด้อ ก็มีไม่มากนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับที่พอตามจุดที่พอจะเป็นตัวเลขนะครับ มองเห็นเป็นตัวเลขได้ก็มีอยู่ 2 จุดนะครับ เดี๋ยวแอดจะลบขีดออกให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าท่านผู้ชมจะมองเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับถ้าไม่มีขีดนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ท่านผู้ชมครับ โชคลาภเป็นของส่วนบุคคลนะครับ ความเชื่อก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ จงโชคดี มีโชคลาภกับการเสี่ยงโชคลาภนะครับ เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอให้ท่านมีแต่โชคลาภทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมทางช่องของเรานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ้านนา Tv นะครับสำหรับท่านที่อยากได้นะครับ อยากได้ฮานอยนะครับ หรือว่าลาวนะครับ ก็ให้แอดไลน์เข้ามาที่ TD 259 หรือว่า 064 456 8950 นะครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ